สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เมืองไทย สวัสดีเพื่อนๆที่โนเวย์ด้วยค่ะเด้อ ณ ตอนนี้ก็ใกล้สิเที่ยงคืนของประเทศโนเวย์แล้วค่ะ เลิกงานมา 5 ทุ่ม หิวข้าวค่ะพี่น้องค่ะ ขอกินในยำมั่วซั่วไข่ซั่วขนมจีนใส่กุ้งที่ว่ากินเหลือเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ แล้วก็ปลาหมึกกระดอง แล้วก็ผักอลังการจากสวนค่ะ ไฟไม่ค่อยชัดเลยค่ะอยู่นี่ God kveld, god kveld alle sammen. จุ๊บจุ๊บ Nå klokkan snart 12 midt på natt. Jeg sunt snackmat før jeg skal sove. Ska spisa. นี่ ขนมจีนยำขนมจีนใส่ปลาหมึกดองปลาหมึกกระดองกับกุ้งค่ะพี่น้องคะสีสันในรูปมันอาจจะไม่ดูไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าของจริงเลิศค่ะ มาปะเนี่ยมันเนี่ยบ่เห็นบ่ค่อยชัดมันไม่มีไฟเดดอลิลีเดี๋ยวเด้อค่ะเด้อเกะกะวินหัวบ่เนาะบัดนี้เนาะพี่น้องสิวินหัวเด้อบัดมากค่ะ ขออนุญาตใส่มือเด้อบัดนี้ บุกกะโฮนเลยนะยังมีคำว่าเลยอีกเพิ่นยังว่าผสมจักโนดจักไทยค่ะพี่น้องเอ้ยโอ้โดลิลีค่ะ มานี่ผักอีหยังก่อนเอิ้นชื่อบ่เป็นค่ะแซ่บแซ่บเลิศมาคำใหญ่ๆบ่ต้องห่วงสวยค่ะพอบ่สวยมื้อนี้เมื่อยเฮ็ดงานมาเมื่อย นัวค่ะค่ะ โคตรนัวเลยสีสันในวิดีโออาจจะไม่ค่อยชัด แต่ว่า เน้นที่รสชาติค่ะคุณรสชาติเพิ่นว่าโอ้ยอย่าถือสมถือสาเด้อพี่น้องเออ มาอยู่เมืองนอกโดน <laughs> จักไทยจักลาวจักฝรั่ง กินบ่ปากบ่ว่า มาคำใหญ่ๆ แซ่บค่ะ เผ็ดเผ็ด มาค่ะ กุ้งใหญ่ๆกรอบๆ อืม
จริงๆแล้วหนูอยากดู VTR หนูอยากรู้ว่า
<laughs> เอา โทษค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งรายการนี่เป็นว่า
ชมเลยค่ะ
เผ็ดแซ่บ มา คำใหญ่ๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมโจสุเทพศรีสมุทรนะครับ อายุ 25 ปีครับ ตอนนี้เป็น content creator ครับ แล้วก็เป็นแรปเปอร์ครับ จริงๆ แล้วมองผมภายนอกนะครับ เห็นรอยสัก เห็นลูกรักแบบนี้นะครับ character เช่นนี้ แต่จริงๆ แล้วเป็นคนชอบสีพาสเทลมากครับ จริงๆ แล้วมันมีที่มานะครับ ก็คือเริ่มต้นจากเคยเป็นโรคซึมเศร้าครับ และเราก็พยายามหาสิ่งที่จะสามารถบำบัดหรือว่าช่วยเราได้ครับ เราหาวิธีที่จะเยียวยาด้วยตัวเราเองได้ หรือธรรมชาติบำบัด นั่นคือเรื่องของสี เคยได้ยินไหมฮะสีสามารถบำบัดอารมณ์ให้ดีขึ้นโทนสีต่างๆ ที่เป็นโทนเย็นนะครับ มันจะสามารถบำบัดให้เรารู้สึกดีขึ้นได้ นั่นคือที่มา ผมมีสีชมพูที่หรือพาสเทลนะฮะเป็นของเกือบทุกอย่างเลยครับ อดีตเคยทำรถเป็นวาร์ปเป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็จะเป็นเครื่องแต่งกายเป็นสีม่วงเป็นสีชมพูครับ เวลาผมสั่งเครื่องดื่มที่มันเป็นเครื่องดื่มเย็นนะครับ ก็จะเป็นสีชมพูหมดเลย เพราะเวลาเราดื่มเข้าไปเราจะรู้สึกได้พลังบางอย่าง ปลาก็เป็นสีชมพูครับ ทุกอย่างเป็นสีชมพูแก้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมจะเป็นขวดน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
เผ็ดค่ะ
ตั้งแต่เด็ก เวลาตอนที่แบบรู้สึกท้อรู้สึก down เนี่ยจะโทรไปหาแม่ว่าแม่ควรทำยังไงดีอะไรเงี้ยครับติดต่อบ่อยมากเลยครับ ทุกวันเนี่ยผมจะโทรเรียกได้ว่าถ้าเป็น routine เลยนะฮะคือ3เวลาเช้าเที่ยงแล้วก็เย็นอย่างผมโทรหาก็แบบพูดเป็นภาษาใต้ว่าแม่สบายดีไหมครับสวัสดีครับแม่ กินข้าวยังครับแม่ ทำอะไรยังนี้ ลูกล่อไหมวันนี้ลูกล่อไหม อย่างเงี้ย
เผ็ดแต่แซ่บค่ะ
ไม่ได้เทเป็นน้ำเรากินด้วยนะครับ เรามองว่าสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดตอนนี้คือใช้เวลาทุกวินาทีนะครับให้คุ้มค่าตลอดเวลาที่ผ่านมาครับผมฝากถึงสาวๆที่ยังเปิดไฟให้ผมอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าผมจะหน้าโหดแต่ก็อยู่ในโหมดสีชมพูนะครับอย่าเพิ่งปิดไฟผมนะครับ
ผู้หญิงดับไฟไป 14 คนนะ คนแอบดูคุณวิดีโอคอลกับแม่ ตาจมูกแดงเลยนะ
ไม่ตั้งแต่ตอนโควิดครับเราไม่ได้เจอกันมาเกือบปีกว่าแล้วก็มาโควิดก็ไม่ได้เจออีกแล้วผมเป็นลูกคนเดียวด้วยแล้วก็เลยอยากโทรหาแม่ให้กำลังใจแม่บ่อยๆ
นั่นเป็นส่วนที่น่ารักของคุณนะฮะ แต่ว่าส่วนที่
ไปแล้วค่ะเพื่อนๆพี่น้องค่ะ ก็ตามเคยค่ะเพื่อนๆค่ะฝากพี่น้อง เพื่อนๆทุกคนมากดไลค์ให้หญิงกิกีในเด้อค่ะ กดติดตามกด Subscribe ใบบักกูดหญิงกิกีเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมากดไลค์กด แชร์กด Subscribe ขอให้รวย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 เด้อค่ะเด้อ ขอให้เพื่อนทุกคนจงมีแต่ความสุข นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บงาม